สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เรามาลองพากย์ในหูฟังนะคะ ถ้าหากว่าได้ยินเสียงหายใจหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะ เรื่องนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 7 ตอนนะคะ ถ้าหากว่าทางเพจแปลมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็จะเอามาลงให้ทุกคนนะ ไปรับชมกันเลย นี่มันอะไร เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ คือว่า ถ้ามารีน่าเป็นคนไม่ดีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องจะสูญเปล่า อย่างที่คิดฉันน่ะเป็นนางร้าย แต่ว่าอีกฝ่ายเป็นไอแซค ท่านเลทิเซีย อยู่ๆ ท่านเลทิเซียก็ผลักฉันค่ะ ฉันน่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแท้ๆ อย่างนี้นี่เอง อ่ะ ว่าแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าฉันขัดหูขัดตา ชอบรังแกฉันในที่ที่ไม่มีใครอยู่ ทั้งที่วันนี้ฉันอยากสนุกกับปาร์ตี้น้ำชาอย่างบริสุทธิ์ใจ เพราะท่านลิชเป็นคนจัดเท่านั้นเอง บริสุทธิ์ใจเหรอครับ ท่านเลทิเซียไม่พูดอะไรบ้างเลยเหรอคะ ทั้งที่ทำเรื่องแบบนั้น เป็นถึงบุตรสาวขุนนางไม่อายบ้างเหรอคะ เอะอะอะไรกัน ฝ่าบาทที่จริงแล้ว อะ ต้องให้ท่านลิชมาเห็นสภาพแบบนี้ โหดร้ายเกินไปแล้วท่านเลทิเซีย เลทิเซีย เป็นความจริงที่ดิฉันไม่ระวังเอง เลยไปชนเข้า อย่างนั้น เรียกว่าชนเหรอ ตั้งใจผลักซะมากกว่า มารีนาเกรฟอร์ด บาดเจ็บหรือไม่ ท่านลิช ค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ ไม่มีแผลค่ะ แต่ว่า งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ดีแล้ว เอ๊ะ แต่เผื่อเอาไว้ไปตรวจที่ห้องพยาบาลสักหน่อยนะ เกิดเป็นแผลผุพองคงลำบาก เดี๋ยวสิคะ ท่านลิช ฉันยังต้องสะสางเรื่องให้เรียบร้อย แล้วยังต้องขอโทษที่เกิดเรื่องวุ่นวายให้กับคนที่เขาอยู่ที่นี่ แต่ว่า ฉันกับท่านลิช กับฉันมันทำไม มีจุดประสงค์อย่างอื่นด้วยเหรอ หรือว่า เพื่อที่จะได้คบกับฉัน ก็เลยสร้างเรื่องวุ่นวายแบบนี้ ไม่ใช่ คนที่สร้างเรื่องวุ่นวายคือท่านเลทิเซียค่ะ ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้คาราคาซังให้มันจบๆไป ฉันจะฟังฝั่งเลทิเซียด้วย ไม่ลำเอียงเพราะเป็นคู่หมั้นหรอก ฉันสัญญาว่าจะตรวจสอบความคิดเห็นของทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียด ไอแซค ฝากที่เหลือด้วย จัดเตรียมชุดนักเรียนใหม่ให้ด้วยชุดหนึ่ง ครับ มารีนาเกรฟอร์ด เชิญทางนี้ เฮ้ย ทุกคนต้องขอโทษที่เกิดเรื่องวุ่นวาย โชคดีที่มีคนบังเอิญอยู่ที่นี่ วันหน้าฉันจะขอเชิญมาปาร์ตี้น้ำชาส่วนตัวของฉัน สถานที่สกปรกหมดแล้ว จะรีบทำการเก็บกวาดให้ แล้วก็ ต้องขอโทษจริงๆ ถ้าเกิดใครมองเห็นรายละเอียดของปัญหา ให้แจ้งเขาจะขอบคุณยิ่ง ส่วนใครที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ อย่าสะเพร่าจนกลายเป็นข่าวลือ การแพร่เรื่องราวที่ความจริงไม่แน่นอน อาจจะรับผิดชอบไม่ไหว เกียรติของพวกเธออาจตกต่ำลงก็ได้ การรับมือไร้ที่ติ และได้สกัดกั้นโอกาสใหม่ๆได้สมบูรณ์ เป็นแบบนี้ต่อไป ไปกันเถอะ เลทิเซีย เอ๊ะ ทำยังไงดี หากเขายังสงสัยมารีน่า มีความเป็นไปได้ว่าจะไม่สามารถแก้ไขวงจรได้ ถ้าเกิดท่านลิสสงสัยในตัวฉัน แล้วต้องการคุยด้วยแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้ ตามกำหนด ฉันคือนางร้าย ถ้าแสดงออกไปให้เห็นแล้วก็ ฝ่าบาทที่จริงแล้ว ฉันรู้อยู่แล้ว ถึงจะรู้ดีอยู่แล้ว แต่ก็อดห่วงไม่ได้ เลทิเซีย สถานการณ์เมื่อกี้มันผิดปกติเกินไป ฉันไม่เชื่อคำพวกนั้น เดิมที ถ้าโดนแกล้งในที่ลับตาจริง ทันทีที่เกิดเรื่อง เธอจะต้องสังเกตการณ์อยู่ห่างๆ ถึงจะสมเหตุสมผล มีเสียงดังเกิดขึ้น และยังอุตส่าห์พกถาดเงินมาจากห้องจัดเลี้ยงอื่น คงเพราะอยากได้ความสนใจจากรอบข้าง จัดฉากเพื่อทำให้เธอดูแย่สินะ ทำไมถึงทำหน้าอย่างนั้นล่ะ เธอคิดว่าจะถูกไล่เบี้ยให้รับผิดชอบเหรอ เธอไม่ได้มีความผิดอะไร ดูแวบเดียวก็รู้แล้ว แบบนี้จะยิ่งห่างออกจากเนื้อเรื่อง แต่ว่า เขาอุตส่าห์เข้าใจฉัน เป็นอะไรไป ไม่ซึ้งใจสักหน่อยเหรอ เรื่องปกติอยู่แล้วล่ะ ในตอนนั้น ชั่วพริบตาที่ท่านลิชเรียกมารีน่าอย่างอ่อนโยน จริงๆแล้วในสถานการณ์นั้นควรที่จะดีใจแท้ๆ แต่ฉันกลับตกใจแล้วก็ช็อก อย่างไรก็ตาม ฉันไม่อยากฝันเกินเอื้อม ฉันแค่อยากผลักดันท่านลิชเท่านั้น ทั้งอย่างนั้นทำไม ไม่เป็นไรนะ เลทิเซีย ความอ่อนโยนของท่านลิชทำให้ฉันมีความสุขมาก ตอนนี้ก็แค่ความรู้สึกที่ควรจะอยู่ในฐานะแฟนคลับ ท่านเลทิเซีย นี่มันอะไรกันคะ ไม่เห็นเข้าใจเลยค่ะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องห่วง ดิฉันก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกัน ทำไมท่านแบ็คลิชถึงมาอยู่ตรงหน้าได้ล่ะ คนก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง สนุกไหมอ่ะ ก็คือเรากลับมาพากย์แล้วนะ แต่เราอาจจะลงประมาณเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือไม่ถ้าว่างก็อาจจะลงก่อนหน้านั้นนะ แต่ถ้าบางอาทิตย์เราไม่ได้ลงนะคะ เราก็ขออภัยด้วยเพราะว่าการบ้านเยอะมาก แล้วก็ต้องทำรายงานส่งครูอีกก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่ก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ